แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตม33เรารักกัน ประกันสังคมโอนเงินงวด 2จำนวน 1,000 บาทเข้าแอปเป๋าตังแล้ววันนี้นะคะ เช็คสิทธิ์กันด่วนนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ โครงการม33เรารักกันนะคะสำนักงานประกันสังคม สังกัดกระทรวงแรงงานได้โอนเงินเยียวยาให้กับผู้ประกันตนม33ที่ได้ลงทะเบียนผ่าน www.m33raorakkan.com เพื่อรับเงินเยียวยาจำนวน 4,000 บาท ให้กับผู้ประกันตนม33 ที่ได้ลงทะเบียนรับเงินเยียวยาจำนวน 9 ล้านคนนะคะ โดยสำนักงานประกันสังคมโอนเงินเข้าแอปเป๋าตังโครงการม33เรารักกัน สำหรับวัตถุประสงค์โครงการม33เรารักกันนะคะ ประกันสังคมได้ออกมาตรการเยียวยาเพื่อช่วยเหลือเยียวยาให้ผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ระลอกใหม่ โดยเปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่ 21 กุมภาพันธ์ ถึง 7 มีนาคมที่ผ่านมา โดยสำนักงานประกันสังคมได้โอนเงินเยียวยาให้ผู้ผ่านการคัดกรองงวดแรกไปแล้วนะคะ ส่วนตารางรับเงินเยียวยาม33เรารักกันมีดังนี้นะคะ งวดที่ 2 วันที่ 29 มีนาคมจำนวน 1,000 บาท งวดที่ 3 วันที่ 5 เมษายนจำนวน 1,000 บาท และงวดที่ 4 วันที่ 12 เมษายนจำนวน 1,000 บาท ผู้ได้รับสิทธิ์ในรอบทบทวนสิทธิ์นะคะ ได้รับสิทธิ์ 1 ครั้งจำนวน 4,000 บาท ในวันที่ 12 เมษายนจำนวน 4,000 บาทนะคะ มาดูคุณสมบัติผู้ได้รับสิทธิ์นะคะ อย่างแรกต้องเป็นสัญชาติไทย เป็นผู้ประกันตนม33 หรือเคยเป็นผู้ประกันตนม33 เมื่อวันที่ 19 มกราคมที่ผ่านมา ไม่เป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกับฐานข้อมูลกระทรวงการคลัง ไม่เป็นผู้ได้รับสิทธิ์เราชนะกับฐานข้อมูลกระทรวงการคลัง ไม่เป็นผู้มีบัญชีเงินฝากรวมทุกบัญชีเกิน 500,000 บาท ณ วันที่ 31 ธันวาคม 63 นะคะ ระยะเวลาโครงการ 21 กุมภาพันธ์ 64 ถึง 31 พฤษภาคม 64 รับเงินทุกสัปดาห์และสะสมสิทธิ์ใช้จ่ายจนถึงสิ้นสุดโครงการนะคะ อัปเดตล่าสุดม33เรารักกันโอนเงินงวดที่ 2 เข้าบัญชีแอปเป๋าตังแล้วเช็คเงินด่วนนะคะ